สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ คลิปนี้ชวนชมความน่ารักของเหรียญทอง เทควันโดโอลิมปิกเกม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะคะ หรือ สองศูนย์สองสี่ ค่ะ น้องภาณิภัคกับโค้ชเชค่ะ น่ารักมากค่ะ นี่หลังจากได้รับเหรียญทองนะคะ หวังว่าทุกคนคงมีความสุขนะคะ ไปกับน้องภาณิภัคนะคะ น้องเทนนิสของเรา เหรียญทองโอลิมปิก สองศูนย์สองสี่ เทควันโด สี่สิบเก้า กิโลกรัมค่ะ สวัสดีค่ะ